สวัสดีครับ ผมกุ๊ก XCMG นะครับ วันนี้จะมาแนะนำแฮนด์พาเลทไฟฟ้าขนาด 1.5 ตันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XBD 15 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ขนาด 1.5 ตันถึง 3 ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบการทำงานของเขานะครับ รุ่นนี้นะครับ การทำงานง่ายมากนะครับ เพียงแค่กดดึงปุ่ม Start นะครับ ระบบไฟฟ้าก็จะทำงานเลยนะครับ การทำงานก็โยก handle มาที่ 45 องศานะครับ การยกขึ้นนะครับ มีปุ่มยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นได้สูงสุด 20 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เวลายกลงนะครับ ก็คือปล่อยเป็นระบบ manual นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ก็จะมีแตรนะครับ เวลาเจอสิ่งกีดขวางเราสามารถบีบแตรได้ รวมถึงระบบ Emergency Brake นะครับ เมื่อเบรกโดนตัวเรานะครับ ก็จะเด้งไปข้างหน้านะครับ เป็นระบบ safety นะครับ โดยรุ่นนี้นะครับ เราสามารถชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็น charger ของเขานะครับ เราสามารถเสียบแล้วก็ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ตัว charger เขาขนาด 29 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ซึ่งชาร์จภายใน 3 ชั่วโมงก็จะเต็ม 100% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบตเตอรี่ด้านในนะครับ แบตเตอรี่สามารถชาร์จที่ตัวรถได้เลย แล้วก็กรณีที่เรามีแบตสำรองเราสามารถถอดไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่สามารถนำแบตเตอรี่ออกมาเปลี่ยนเลย หรือว่าจะเอาไปชาร์จด้านนอกก็ได้นะครับ ซึ่งจะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับ โอเค ถ้าลูกค้านะครับสนใจ Power Pallet ไฟฟ้าขนาด 1.5 ตันตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่แอดมินนะครับของ IC นะครับ เบอร์โทร 0979649696 นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ